หัวใจสีชมพูดีครับ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ ไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ ซึ่งผมก็จะไม่เข้าไปทำในสิ่งที่ ผมไม่อยากให้ใครมาทำกับเราอะไรอย่างเงี้ย วาเลนไทน์นี้เหงาไหมอะครับ ก็ปกติ ทุกๆวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่า วันสำคัญมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะพยายามแบบ ทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายังมีชีวิต ก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยาก จะมีความสุขอยากจะมอบความสุขอยากจะส่งต่อความสุข
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเครียดครับผม
แล้วตอนนี้ happy
happy ครับ happy ดี
พี่เวียอย่างก่อนหน้านี้เหมือนทางร้านอาหารที่พี่เวียไปรับประทานเขาก็โพสต์ เหมือน
อันนี้ไม่ทราบดีกว่า ไม่พาดพิงคนอื่นขอบคุณครับ
เมื่อวานข่าวมันออกไปแล้วแล้ว ทางเขาได้มา
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้แบบว่าดู feedback อะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆที่มาเมื่อวานอะไรเงี้ยที่แบบ ที่มาแบบว่าอัปเดตชีวิตกัน
จริงๆพี่เวียกดดัน <laughs> จริงๆกดดันมากกับการไปไหนมาไหนแล้วคนจะจับจ้อง
คนจับตามองมากขึ้นตอนนี้
เมื่อวานก็พูดไปแล้วก็บอกว่า เราก็ใช้ชีวิตปกติ
อ่า
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่เขาแบบเป็นสาวนอกวงการพี่เวียก็เลยอยากให้พื้นที่ส่วนตัวเขาใช่ไหมครับ
จริงๆมันเป็นจริงๆไม่จำเป็นว่าเป็นนอกหรือในนะครับ ทุกคนก็จะต้องมีพื้นที่ของตัวเอง คงไม่มีใครอยากให้ผมไปวุ่นวายชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งผมก็จะไม่เข้าไปทำในสิ่งที่ ผมไม่อยากให้ใครมาทำกับเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มองว่า ตัวเราเองเป็นคนที่อยู่ในที่สว่าง เราพร้อมที่ จะให้คนเข้ามาพูดคุยกับเรา เพราะว่าเราคือคนของประชาชนอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากับบางคน เราก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัว เพราะว่า จริงๆเขาอาจจะ งงๆไม่รู้ว่าสังคมพวกเราเป็นแบบไหน เราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จริงๆเขางงไหมเออเขาเจอข่าว
moment นี้ครับ
ไม่ครับผมไม่ได้คุยเรื่องข่าวไม่ได้คุยเรื่องอะไร เพราะว่าเราถือว่าพื้นที่เนี้ยเดี๋ยวผมจัดการ ดูแลตรงนี้เองอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าแฟนคลับเจอเราเข้ามาขอถ่ายรูปได้ปกติใช่ไหมครับ
ปกติก็จะมีคนถ่ายรูปผมอยู่ครับ
อืม
ยังมีคนคอยถ่ายรูปอยู่
ก็คือเดินมาขอถ่ายรูปดีดีดีกว่า
ขอดีๆได้
ขอดีๆได้ ก็ถ้าวันนั้นรู้สึกว่า อารมณ์ดี มีความสุข อยากจะถ่ายรูปผมก็จับเซลฟี่เองเลย
อ๋อ
คือบางที มนุษย์ก็เป็นมนุษย์อะนะครับ บางทีเราก็อยากจะมีเวลาที่ได้ไปพักผ่อนส่วนตัว บางทีเราก็อยากมีเวลาที่ได้พบปะกับ อย่างเงี้ยได้เจอพี่ๆอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะแบบว่าเต็มที่ เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบเฟกเนาะถ้าเราแบบว่าเหนื่อย เราก็จะบอกว่าเราเหนื่อยนะครับวันนี้แบบว่าเจอกันงานหน้าเราก็จอยกันนะอะไรเงี้ย
ให้สถานะกับแฟนหรือยัง
เราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า นะครับผม
แต่ว่าก็ status หัวใจ happy เนาะพี่เวียร์
หัวใจ สีชมพูดีครับ
เออ
ครับผม
แข็งแรง
ใช่ยังไม่ได้ป่วย
ยังแข็งแรงดีนะคะ
หัวใจดีครับ
มีความสุขนะ
มีความสุขครับผม มีความสุขดีครับ
อย่างส่วนตัวพี่เวียเครียดไหมคะที่จะต้องตอบคำถามนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่เครียดครับ แต่ว่าไม่อยากตอบหลายรอบ ไม่อยากพูดซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยครับ
เป็นห่วงเขาไหมแบบว่าคนจะมาบางคนมาเปิดวงเปิดว่าบางนู่นนั่นนี่นั่น
ถามว่าผมก็ห่วงด้วยครับ ห่วงตัวเองด้วยครับ คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ เราเป็นคนในวงการบันเทิง ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราอยู่ในวงการบันเทิง หรือว่าเราเป็นอาชีพอะไร แต่สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือ ก็นั่นแหละฮะ เรื่องของ ความเป็นส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคลต่างๆ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรา พอจะคิดได้ว่าเราควรจะให้เกียรติกันอะไรเงี้ย
พี่เวียค่ะขออนุญาตถามว่าพี่เวียถ้าในอนาคตมีการแอบถ่ายหรืออะไรแบบนี้อีกจะฟ้องไหมคะพี่เวีย
ก็ช่วยๆกัน ผมไม่เคยฟ้องอยู่แล้วครับ
อืม
ผมไม่เคยว่าใครด้วยผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ
อืม
ของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไงครับ
อืม
ว่าทำได้แค่ไหน เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางคนก็รู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำ บางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งผมไม่เคยตัดสินคนอื่นอยู่แล้ว เราก็ได้แต่ว่าต้องมานั่งตอบพวกพี่ว่ามีภาพหลุดออกมา ก็เป็นหน้าที่เรา ซึ่งเราก็โอเคก็ไม่มีอะไรต้องปิดบัง
อืม
ใช่ครับ เพราะว่า เราห้ามคนไม่ได้อะไรเงี้ย แต่เราต้อง แก้ไขมันได้ ใช่ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องมาเหนื่อยใจอะไรต้องมา นั่งสคริปต์มาพูดไม่มี ก็อยากจะรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามพี่เวียได้ ใช่ แต่ก็ ถามครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ถามอีก จริงๆพูดไปหมดแล้ว ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ก็เป็นงานเพรสนะครับผมแบบว่า เปิดตัวแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ให้มา งานเปิดตัว brand ambassador แล้วก็ตัว LG ที่มีครบทุกรูปแบบ ทั้งเป็นแบบที่ใช้สำหรับบ้าน ง่ายๆนะบ้าน ออฟฟิศหรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ก็มีทุกรูปแบบ แล้วก็พี่เวียก็ เปิดตัวว่าเป็น brand ambassador คนล่าสุดของ Air LG นะครับ ใครที่รักสุขภาพนะครับ อยากจะมีแอร์ดีๆ ไว้ที่บ้าน อยากจะสุขภาพดีเหมือนพี่เวีย อยากจะแบบว่ามีอากาศสดชื่นได้พักผ่อนเต็มที่ก็มาเป็นครอบครัว LG ด้วยกันครับ